จับตาสาวชนเผ่าม้ง สาวปาเยงซาลอ ลุยต่อ Miss Universe 2022 ค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับสาวม้งคนนี้นะคะ เป็นที่จับตามองมากค่ะ เธอเป็นหนึ่งคนที่มากความสามารถจริงๆ การประกวด Miss Universe ลาว 2022 ถูกจัดขึ้นเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2565 ที่กรุงเวียงจันทร์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว จัดโดย Miracle Production และเพชรพไทยจิวเวลรี่ เพื่อหาสาวงามที่เป็นตัวแทนประเทศลาวในการไปประกวด Miss Universe 2022 ต่อไปนั่นเองค่ะสำหรับในครั้งนี้นะคะ สาวงามหมายเลข MUL 07 สาวปะเยงซาลอ เป็นผู้ที่สามารถคว้ามงกุฎ Miss Universe ลาว 2022 มาครองได้สำเร็จค่ะสำหรับรางวัลนี้เธอเองเนี่ยได้รับมาอายุยังน้อยด้วยนะคะ อายุ 21 ปีเท่านั้นเอง ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยลาว อเมริกา เป็นครูภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ ความรู้สึกเองเธอบอกว่ามีความดีใจ ภูมิใจและตื้นตันอย่างมาก มงกุฎนี้สำคัญต่อชีวิตเธอ การเป็นนางงามไม่ใช่ว่างามแต่หน้าตา แต่ก็ยังมากกว่านั้นคือ สามารถเป็นแรงบันดาลใจ ความฝันเรามันใหญ่ ถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้ เราก็ทำได้ ฉะนั้นหนูทำได้ ทุกคนก็ทำได้เช่นเดียวกัน สำหรับเผ่าม้ง ผู้หญิงม้งจะมีข้อกำหนดว่าพวกเราต้องเป็นแบบไหน ซึ่งทำให้เราอยู่ภายใต้อำนาจการควบคุมของคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นของแฟนหรือสามี เพราะฉะนั้นเราเป็นคนอยู่เราต้องมีชีวิตเป็นของตัวเราเอง เราต้องการเลือกเส้นทางชีวิตและยืนหยัดให้กับตัวเอง ฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่ผู้หญิงม้งขาดก็คือความมั่นใจในตัวเองค่ะ การเป็นเจ้าของตัวเอง ทางด้านของคุณธเนศ กูรูนางงามชั้นนำของชาวไทย โพสต์ถึงปาเยงซาลอในแฟนเพจโดยบอกว่าชอบน้องมาก คือน้องเป็นคนที่ถึงแม้ว่าจะเป็นคนชาติพันธุ์ม้ง แต่นอกจากการพูดภาษาอังกฤษที่ดีแล้ว พูดจาออกมาแต่ละทีเนี่ยมีเสน่ห์มากๆ ตอนยืน5คนตัวเล็กสุด แต่เล็กแล้วนางสู้นะ คือโคตรไฟเลย สปอนเซอร์ใหญ่ๆ เลือกนางเท่านั้นเลยนะ ทางมาดามฟินเองก็ยังเลือกนางให้เลย คือที่ความที่นางมีความเป็นตัวเองสูงมาก ใดๆไปแล้วคือ Miss Universe ช่างแต่งหน้าพยายามเบาๆมือหน่อย น้องแต่งคลีนๆดี จะแต่งหนักได้แต่อย่าหนักจนเมียง มันจะออกไม่สวย คนนี้พยายามเอาเลยนะ เอาความเป็นตัวแทนความเก่ง ความเป็น working woman ความเป็นคุณครูผู้ใจดีเข้าสู้ อย่าประโคม อยากให้ดูตอนรอบห้องดำ พูดจาดีดีดีใจกับพี่น้องคนลาวที่ได้เด็กคนนี้ไป Miss Universe นะคะ เขาจะ inspire ผู้คนอื่นๆ ที่ลาวให้กล้าพูด กล้าแสดงออกและกล้าใช้ในภาษาต่อไปค่ะ ภาพการไปร่วมให้สัมภาษณ์ที่สถานี The CW Las Vegas สหรัฐอเมริกาของปาเยงซาลอ Miss Universe ลาว 2022 อาจทำให้เหล่าแฟนนางงามนั้นเริ่มเบนความสนใจ มาที่ตัวแทนสาวงามจากสาธารณรัฐประชาธิปไตย ประชาชนลาวคนนี้ เธอคือใคร ซึ่งเธอเองก็คือหนึ่งในผู้ร่วมชิงมงกุฎเวที Miss Universe 2022 เวทีนี้ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 14 มกราคม 2023 ค่ะ งานจะจัดขึ้นณ New Orleans Memorial Convention Center ณ นครนิวออร์ลีนส์ รัฐลุยเซียนา สหรัฐอเมริกาค่ะ สำหรับใครที่อยากจะเป็นกำลังใจหรือส่งกำลังใจให้กับเธอนั้น ก็คงต้องส่งเสียงกำลังใจให้เธอกันเยอะๆค่ะ ขอให้เธอสำเร็จในครั้งนี้เช่นเดียวกันค่ะ
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.